สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะ หุ้นดาวโจนส์ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด ปีหกแปดนะครับผม นะก็มางมกันต่อนะ นะมางมดาวโจนส์กันต่อนะทุกคนนะดาวโจนส์ ดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์นี่ผมยังไม่เข้าเลยนะ เหมือนจะหลุดยาวเลย หุ้นดาวโจนส์นะครับ เด่นวันนี้ นะผมผมให้สี่มาสี่กับสาม นี่แหละทุกคนสี่กับสามนี่แหละนะสี่ แปด สี่เจ็ด สี่ เก้าเนาะ สามแปด สามเจ็ดแล้วก็สามเก้านะครับผม ตัวกันนะครับสี่หนึ่ง สามหนึ่ง นะสี่สองแล้วก็สี่ศูนย์ละกัน สี่สองตามด้วยสี่ศูนย์นะครับ นี่เลยทุกคนนะขอให้มีสีมาแล้วกัน นะขอให้เป็นสีเนาะตัวเน้นสี่แปด สี่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็สามเก้า นี่แหละ นี่แหละทุกคนสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าแล้วก็สามเก้านะครับนะ หุ้นดาวโจนส์เลขสองตัวนะครับจบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัว สามตัวนะครับเน้นที่เลขสี่เนาะสี่ เก้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่ง สี่ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง นะก็นี่แหละทุกคนนะ ขอให้มาละกันวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยสี่กับสามเนี่ย ได้สามสี่ห้านะผมไม่ได้เอาห้ามานะ เอาแค่สี่กับสามมา ก็จบไปแล้วครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ